สวัสดีครับ
พบกับอาจารย์โอ้และอาจารย์ท็อปในรายการ
พลังจิตสื่อกรรม เวลานี้มันนอนใจไม่ได้เพราะอะไร เพราะว่าสถานการณ์รอบๆโลกเรามันผิดปกติ แม้กระทั่งวันที่เจ็ดเนี้ยที่เราจะประชุมอ่ะคุยกับกัมพูชาหรือเขมรเนี่ย มันยังมีอะไรรู้ไหมมันยังมีจีน มีมีมาเลเซีย มีจีน มีมาเลเซีย มีอเมริกานะเข้ามาร่วมวงด้วย มันเท่ากับว่า ไอการตกลง เจ บี ซี อะไรต่างๆ ที่เขาตกลงคือสองฝ่ายเนี่ย มันไม่ใช่สองฝ่าย มันกลายเป็นห้า ห้าพวกไปแล้ว ทำไมอ่ะเพราะว่าห้าพวกก็หมายมีอเมริกา
ห้าพวก
มีจีน มีมาเลเซียเข้ามาปนอยู่ด้วย คือฟังไง ฟังอ่ะ คือเขาเข้าสังเกตการณ์ โดย โดยจริงๆแล้วอ่ะ มี มี มีคนถามว่าตอนเนี้ยไทยกำลัง ไทยอ่ะ กับเขมรเนี่ยกำลังมีอเมริกา มีจีน มีมหาอำนาจเข้ามาร่วมวงไหม ถามว่ามีมหาอำนาจร่วมวงไหม มีแน่ ทำไมมีล่ะ ก็เพราะเขาว่าวันสุดท้ายวันที่เจ็ดเนี่ย ในการประชุมใหญ่เนี่ย คือเนี่ยตั้งแต่วันนี้มาเนี่ย ทูตทั้งสองฝ่ายคือกัมพูชากับไทยอ่ะกำลังตกลงกันว่าจะประชุมอะไรประชุมแบบไหน ประมาณ สองสาม วัน นะ พอประชุมเสร็จแล้วใช่ป่ะ วันที่เจ็ดจะเป็นการประชุมใหญ่จะมีอเมริกา มีจีน มีมาเลเซียปนเข้าไปด้วย ปนนี่คือนั่งอยู่ด้วย เหมือนเหมือนกับว่าเขาจะรู้ข้อมูลเชิงลึกในการที่เราทะเลาะกัน เอาแค่นี้แหละ เหมือนกับว่าเวลานั่งคุยกันอยู่เนี่ย เหมือนมีคนน่ะ ตอนแรกมันมีแค่สองคนใช่ป่ะ พอนานๆมันมีมันมามานั่งกันอยู่ห้าคน มาอีกสามคน ก็เท่ากับว่ามีการร่วมวงของมหาอำนาจปนเข้ามา ก็เท่ากับว่าหลังจากนี้ไปเนี่ยมันเป็นยุคอภิญญาใหญ่แล้ว เต็มตัวแล้ว เริ่มจะเต็มตัวเข้าไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่องของเรื่องอ่ะ ปัญหามันก็คือว่า เราเนี่ยอยู่ในช่วงภาวะที่เรียกว่าเครียดกับเขมรแล้วมันเหมือนกับอะไรรู้ไหมเหมือนกับว่าถ้าประชุมมันไม่เหมาะไงมันไม่เหมาะสมที่ว่าเราจะเข้าไปในฝั่งเขมรเพื่อประชุมกับเขาเราต้องไปประชุมในประเทศที่มันเป็นกลาง ประเทศที่เป็นกลางคือพวกมาเลเซียเอาแค่นี้แหละแล้วก็ไหนจะมีอเมริกามีจีนอีกซึ่งสองประเทศนี้มันเป็นยักษ์ใหญ่จัดเป็นมหาอำนาจในในเอเชียใช่ป่ะแล้วยังมีนี่มีอเมริกาเข้ามาร่วมวงโดดมามานั่งอยู่ด้วย ตอนนี้ก็มันก็ต้องดูว่าใครจะเข้าข้างฝ่ายใครหรือหรือใครจะฟังฟังอยู่เฉยๆแล้วจะไปต่อรองอะไรกันที่หลัง เพราะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดมันเกิดจากผลประโยชน์หมดเลย เอาง่ายๆแหละ ถ้า ตอนนี้มันมันเป็น มันเป็นอะไรรู้ไหมมันเป็นศึกชิงอะไรรู้ไหมชิงพื้นที่ ชิงพื้นที่ อืม ชิงพื้นที่ยังไง เพราะว่าท่าเรือเรียมเนี่ยของเขมรเนี่ย เอาถ้าถ้าอเมริกามาจอดได้เนี่ยก็เท่ากับจะปิดช่องแคบถ้าเขาได้เกาะพุพังงาบ้านเราเนี่ยเท่ากับปิดช่องแคบมะละกาลงทันทีถ้าปิดช่องแคบมะละกาเท่ากับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เป็นน้ำมันนะ ที่จะลงมาทางทางทางช่องแคบมะละกาทั้งหมดอ่ะจะต้องผ่านอะไรรู้ไหมผ่านอเมริกาทั้งหมดเท่ากับว่าจีนเนี่ย เหมือนโดนสกัดทาง มันจะมีปัญหากันแล้วมหาอำนาจมันจะโดดร่วมกัน ใจลึกๆอ่ะ เชื่อไหม อเมริกากำลังลากเข้าเราเข้าเราเข้าสู่การขัดแย้งกับเขาจีนก็กำลังลากเข้าสู่การขัดแย้งคือ คือทางเขมรเนี่ยจะทิ้งจีนไปอยู่กับอเมริกาเอาว่าตรงๆอ่ะ เรื่องมันกำลังจะลามแล้วแหละนะเขาเรียกยุคอภิญญาใหญ่
แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้น
ถ้าเราเอ็นเอียงไปฝั่งใดฝั่งหนึ่งเราก็มองเขาจะมองเราเป็นศัตรูนี่พูดจริงเพราะฉะนั้นมีทางเดียวเราต้องคุยให้เกิดความเสถียรหรือสมดุลทั้งสองอำนาจเข้าไว้ก่อน แต่โดยรวมเลยนะเอาจริงตรงนะเราหนีไม่พ้นน้ำมืออเมริกาเพราะเขามีสนธิสัญญาคู่กับเรามาแต่เดิม ถ้าพูดไปแล้วอะเพราะฉะนั้นสถานการณ์เวลาแบบเนี้ย เขมรเขมรเสียเปรียบนะเพราะว่า เพราะว่าอะไรรู้ไหมตอนแรกเขมรนะคิดคิดว่าพวกนั้นจะกลายเป็นพวกที่ไหนได้ไปไปมาเขมรก่อเรื่องเองแล้วสุดท้ายเขมรก็เสียเปรียบเอง เนี่ยผมนั่งฟังเมื่อเช้าเนี่ยทำไมเสียเปรียบยังไงเสียเปรียบที่ว่ามันมีหลักฐานในการก่อเรื่องเอาแค่นี้แหละที่ยิงโรงมงโรงพยาบาลยิงเซเว่นยิงอะไรไงแล้วทูตทหารก็ไปยืนฟังแล้วก็ร้องไห้เพราะอะไรเพราะมันมีหลักฐานจริงๆแล้วคนมันตายจริงๆไม่ได้เล่น เอาแค่นี้แหละแต่ปัญหามันคืออะไรรู้ไหมเขาจะเอาเกาะกูดบ้านเราเพราะที่เขาตีสามปราสาทเขาต้องการเกาะกูดบ้านเรา เพราะในเกาะกูดเนี่ยมันมีน้ำมันเอ่ยมีก๊าซเอ่ยเป็นสิบล้านเป็นสิบสิบล้านสิบล้านล้านล้านเขาว่ากันอย่างนั้นแต่ผมไม่รู้จริงเท็จขนาดไหนแต่ได้ยินว่ามันเป็นผลประโยชน์ อ่ะไปแล้วติดต่อดูดวงตรวจองค์ตรวจเทพได้ที่ Facebook โอสิริกรอภิรัตน์เบอร์โทรศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เก้า สอง สอง หก สี่ ห้า ศูนย์ เก้า สอง ห้า เก้า สอง เก้า สอง หก หนึ่ง ไอ ดี ไลน์ โอสิริหนึ่งห้า
สนใจดูดวงอย่างละเอียดถามไม่อั้นไพ่ยิปซีไพ่เทพพลังจิตตรวจองค์ตรวจเทพรับขันครูณหน้าทองสาริกาลิ้นทอง เสริมดวงเสริมราศีพิธีกรรมทุกชนิดตั้งศาลถอนศาลบวงสรวงเปิดกิจการร้านค้าโรงงานโรงแรม จำหน่ายเทวรูปเครื่องรางของขลังวัตถุมงคลต่างๆและเศียรครูรับครอบครูรับขันครูรับถอนขันครูรับสอนไพ่ยิปซีจากใบเกียรติบัตร ขายไพ่ยิปซีพร้อมตำรา ขายไพ่เทพพร้อมตำรา ศึกษาได้ด้วยตนเอง รับทำพิธีขอขมากรรมค่ะ
ตามนี้ครับและผมครับ Facebook ครับวชิระแก้วจินดาเบอร์โทรศูนย์ แปด สี่ เก้า สอง หก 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 ห้า แปด ไอ ดี ไลน์ เอ เจ ที โอ พี หนึ่งหก
ขอฝากกด Super Thanks ด้วยนะคะ แล้วขอฝากกดติดตาม Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ได้นะคะ และกดติดตาม Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ กดสั่นกระดิ่งได้ที่ช่องชมรมโหราศาสตร์เอกอุ เทพนิมิตพยากรณ์ Official ค่ะ กราบขอบพระคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีนะเจ้าทั้งหลาย